ทีมเราเตรียมอะไรมาเยอะแต่คือว่าจะรอเซอร์ไพรส์ตอนแข่งแต่เรายังไม่บอก
โชว์หมายถึงโชว์
หลายโชว์เลย หลายโชว์เลย
กีฬาอะไรกีฬา
คือเราเน้นเข้าร่วมแต่ว่าไม่เน้นเข้ารอบ
อันนี้ออกตัวก่อนเหรอ
ออกตัว
ไม่แต่ผมออกตัวไปเยอะว่าผมเอาชนะแน่นอน
อ่ะทำไมไม่บอกเลยก่อนล่ะ
สามัคคีตั้งแต่เริ่มเลย
เกียงเหรอคะเกียงสู้ตาย
พร้อมมากครับ
เกียร์พูดอะไรนะ
พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมาก
เฮ้ย วันนี้อะไรนะ
ฮะ
พี่ก็พูด
มีสโลแกนไหมทีมเรา
มีไหม
เขาบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์สีเขียวเป็นมงคล
เราคือเราไม่พึ่งฝีมือแล้วเราพึ่งโชคเราพึ่งดวง
ดวงอย่างเดียว
เราจะเล่นตามเกมหรือเราจะโกง
โกงฮะผมบอกตรง
ไม่เหลือ
ผม
เดี๋ยว อย่าไปบอกเขาพี่
โกงตั้งแต่เมื่อวานที่มาซ้อมกันแล้วเนี่ย
เขายังไม่รู้สารภาพ
แต่รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาเจอกับเพื่อนๆอีก5เรื่องซึ่งมันหาโอกาสยากมากแล้วแฟนคลับเพียบเลย
ค่ะก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทุกคนได้มาเจอกันครบขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเห็นแฟนๆของแบบว่าทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เอาใจช่วยค่ะ
ได้เมาท์มอยแล้วได้เจอทั้งสามเรื่องอะไรเงี้ย
มีบ้างค่ะมีบ้างก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจหรือขิงกัน
ฮะ
ขิงกันไหมขิงกันไหม
มีใครขิงใครไหมคะ
ผมขิงทุกอัน
อ้าวเหรอ
ขิงไม่ว่าอะไรขิงไม่ว่าอะไร
ผมว่าชนะแน่ๆที่มาวันนี้คือมารอรับแชมป์แล้ว
นี่
อันนี้พูดไม่กลัวหน้าแตกเลย
ฮะแต่นี่เขาบอกเขามารอรับถ้วยแต่มันซ้อมเขาไม่ได้มานะ
ทีมไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหมคะ
เฮ้ยมายา
มีอะไรนะครับ
อยากปะทะที่ไหนอ่ะ
อยากปะทะ
มีสีไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ผมอยากปะทะกับทุกสีเลยอ่ะ
เฮ้ยร่างกายพร้อมกระทะ
พี่ผมไปขิงทุกห้องแต่งตัวมาแล้วอ่ะ
หรอแล้วได้รับคำตอบมาว่าไง
เขาก็ไม่ค่อยสนใจ
ไม่ผมไม่มีครับพวกเขาไม่อยู่ในสายตาผม
โอ้ยพี่
มากระวังนะเนี่ย
สุดท้ายมานี่ครับ
ชอบผมชอบอะไร
แล้วเราเกิดไปมากกันตกมาจะได้เจ็บ
อ๋อ
อ่ะพี่ปอพูดบ้าง
ครับมั่ง
นี่ไงเอว
ไม่คือไม่เน้นพูดไงเน้นแบบความสนุกสนานเน้นแบบผลงานมันจะประจักษ์ทีหลังกันเอง
ๆอันนี้พี่ด่าผมนะ
ไม่แต่พี่ชอบนะคนแบบนี้สนุกเลย
มันมีเรื่องเต้นด้วยนะ นี่คือคนเก็บลายให้เรานะถ้าเต้นเนี่ยเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
นอกจากกีฬาแล้ว
เต้นว่าอะไรวะ
ผมพกไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ
พอเต้นดูคู่ตัวเองด้วย
ไม่ทันนะไม่ทันไว้
มันจะดีเหรอครับผม
เก็บแรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะไม่มีแรงแข่งเก็บแรงไว้ก่อนพี่ปอ
อายจังเลย
ท้ายที่สุดฝากแฟนๆหน่อยบางคนดูไลฟ์สดตอนนี้ไงบอกว่าเชียร์กันหน่อยให้เขินหน่อยเอาอ่ะ
ฝากเชียร์พวกเราทีมสีเขียวด้วยนะครับผมถึงสีเขียวจะเป็นสีที่ขมแต่ว่าดวงใจเรามีให้ทุกคนนะครับ
เฮ้ย
อะไร
มันดูไม่เข้าเลย มันดูไม่เข้าแล้ว
ไม่แล้ว
ยาเขียวอะไรเงี้ย
ก็ปะแปลเขียว
หาคำแปลที่ดีอ่ะมีโอกาสแก้ละ
แต่ว่าเพราะว่าถึงจะขมแค่สีแต่จริง ๆ แล้วนั้น
ไม่เฉียวใจเธอ
เรามา
ฮะ อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
ไม่มีเรื่องแบบนี้ปาน่าจะถนัด
โอ้ยปุ๊บไม่รู้เรื่องละครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เช้าเช้าเช้าอยู่เช้าอยู่
เช้าอยู่เช้าอยู่
ปลุกใจหน่อยก่อน1 2 3ที่ชื่อละครเราอะไรเงี้ย
1 2 3
1 2 3ขวัญฤทัยเท่โอเคมานะมานะ
ต้องมีคนให้คิว
1 2 3ขวัญฤทัยเท่โอเคนะ1 2 3ขวัญฤทัยเท่
อ่ะ insert
มันจบได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
สีอื่นเขามีบูมมีอะไรเงี้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
สีอื่นเขามีแบบว่า
ต้องมีด้วยค่ะต้องมีด้วยนะคะ ต้องนี้ค่ะทุกคน
อะไรครับ
โอเคนะโอเคค่ะเดี๋ยวไมกี้อยู่ก่อน
ขอบคุณมากครับ
กลับมากันตอบจ้า นะ ไมกี้อยู่ก่อนลูก